ครับสอนการใช้งานตู้เซฟ steelform นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น SF 300K1 นะครับ รหัสเบอร์แรกนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ไปอยู่ที่ 94 4 รอบครับเริ่มตรงกลางที่ 0 ก่อน นะครับจากนั้นเราเริ่มเลยครับ 93 นะครับ 1 รอบเราหมุนให้ครบ 4 รอบครับ 2 3 นะครับ รอบที่ 4 ครับจากนั้นกลับมาทางซ้ายนะครับที่เบอร์ 12 นะครับ 3 รอบครับ 1 2 นะครับ รอบที่ 3 อย่าเลยนะครับ โอเค ที่เบอร์ 12 นะครับ จากนั้นกลับมาทางขวาที่เบอร์ 42 นะครับ 2 รอบ 1 2 นะครับ พอครบ 2 รอบแล้วจากนั้นกลับมาซ้ายมาอยู่ที่เบอร์ 64 แค่นั้นแหละครับ เราก็ใช้กุญแจไข นะครับ ไม่ใช่นี่
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo chubb Wingsun President Demo Sure นะครับตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 ครับ หรือทาง LINE ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับคลีนิคตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ